เปิดประสบการณ์การแปรงฟันรูปแบบใหม่ ที่สะดวกทันสมัยและไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปกับ Propoliz Dente Toothpaste Tablet นวัตกรรมเม็ดเคี้ยวยาสีฟันทางทันตกรรม ที่ผ่านการทดสอบว่ามีประสิทธิภาพดูแลปัญหาเหงือกและฟัน สำหรับวิธีใช้ก็สะดวกไม่ยุ่งยาก ขั้นแรกเคี้ยวยาสีฟัน Propoliz Dente 1 เม็ดให้ละเอียด โดยไม่ต้องบ้วนน้ำเปล่า จากนั้นทำการแปรงฟันให้ทั่วถึงฟันทุกซี่ ในลักษณะเดียวกับการแปรงฟันตามปกติ และเมื่อแปรงเสร็จแล้วให้บ้วนน้ำตาม เม็ดเคี้ยวยาสีฟัน Propoliz Dente นี้มีส่วนประกอบหลักอย่าง Standardized Propolis ที่ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ต้นเหตุของฟันผุ และบรรเทาอาการอักเสบในช่องปาก อย่างเหงือกอักเสบ เหงือกบวมได้ และมีฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุ พร้อมทั้งออกฤทธิ์เร็ว เห็นผลได้เพียงไม่กี่ครั้งหลังใช้ และปกป้องเหงือกและฟันยาวนาน